ที่นั่งไล่สดมาสัตว์
อ้าวถึกใจตัวมึงจะมาใส่ลูกพี่แล้วบรรลุนลูกพี่กล่าวห้ามใส่เด้มีแต่ลูกพี่ <laughs> มีแต่ลูกพี่มีสิทธิ์ใส่มึงเด้ <laughs> อย่าใส่ลูกพี่เด้ <laughs> มึงถึกแสไว้เด้มึงอ่ะนี่บอกให้
มือเตรียมบูดได้เจ้าของมือ
เออมึงเตรียมพูดให้หมด
เอ้ยครอบเกือบบูดพอดี
ในเรื่องมาอยู่หรือเปล่า
เก็บพูด ผมมาอยู่คนแรก
เบิกรถคนละครู
เบิกผู้ละครัวพร้อมเกือบบูดอ่ะ
บอบอ เบิกแล้วได้ย่างเหยียบกินกัน
เออ เชียงมือเตรียมมาพร้อมเนื้อมาตะกำปั้นมาล้นน่ะ <laughs> มีขอนมีหยังเก่ามานำ
แม่นอยู่
เออ
อันอย่างสีน้ำอันเพื่อยางใส่เหรอเนาะ
เออ
ที่พ่อเว้ย
แผ่นมือรุ่นเอามาเสียเอาแผ่นมาปู
กับเป็นอย่าง
แผ่นแผ่นยางใส่มาปู
อย่าง
เออ
เจ้านั้นมาปลูกก่อน
ยางใสแผ่นยางใสปูเราเข้ากระเทไปนั่นวะ บ่ให้มันติดมันสิแกะง่าย นั่นนั่น
หากระป๋องมาใส่รถจ้ะ
เอากระป๋องมาใส่เอาตา
ว่ายางวะ
เออ
ไหน
ใส่กระป๋องเอา โอ้ยไปเจอ เอารถ